ก็ผมก็ดูพยายามจะดูนะครับว่ามีอะไรที่ทางก้าวไกลหรือหลายๆพรรคที่เขาพูดถึงนะครับก็ยกตัวอย่างหนึ่งก็ได้นะครับคือคนจะหรือหลายๆพรรคการเมืองจะแตะเรื่อง เงินบำนาญนะครับ ก้าวไกลก็จะพูดชัดเจนนะครับว่าก็จะต้องมีการ ไม่แน่ใจว่าใช้คำว่าปฏิรูปหรือเปล่านะครับแต่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงระบบบำนาญของเราเนี่ยให้มันครอบคลุม ประชากรให้ครบนะครับแล้วก็คือให้เงินบำนาญเนี่ยมันเพียงพอต่อการเลี้ยงชีพนะครับถ้าผมจับใจความได้แบบนั้นนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าเนี่ยมันคือเรื่องใหม่หรือเปล่าจริงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับและเนี่ยจะเป็นประเด็นที่ผมคิดว่า ก็อาจจะนำไปสู่ประเด็นที่ว่าหลายๆโครงการดีๆหรือนโยบายดีๆเนี่ยแต่เวลาจะพยายามผลักดันให้มันเกิดขึ้น ในระบอบ บ้านเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ทำได้ง่ายนะครับอย่างเรื่องการปฏิรูประบอบบำนาญเนี่ยถ้าผมจำได้เนี่ยแค่ในช่วง9 ปีที่ผ่านมาก็มีการพูดถึงมากนะครับตั้งแต่ในยุคของรัฐบาลคสช.นะครับซึ่งผมก็เกี่ยวข้องด้วยในการที่จะพยายามจะผลักดันร่างกฎหมายตัวนี้นะครับก็เข้าไปถึง จ่อไว้ที่สนช.แล้วแต่สุดท้ายยังออกมาไม่ได้นะครับอันนี้คือความยากของการผลักดันนโยบายที่เป็นการเปลี่ยนแปลง แบบเชิงโครงสร้างแบบใหญ่นะครับแล้วก็เลื่อยมาจนถึงรัฐบาลที่แล้วนะครับก็มีการผลักดันเอากฎหมายฉบับนี้กลับเข้ามาใหม่อีกทีนึงพยายามจะผลักมันออกมาแต่4 ปีก็ยังออกมาไม่ได้นะครับอันนี้เป็นยกตัวอย่างว่า แน่นอนหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นความตั้งใจที่ดีนะครับแต่พอจะทำออกมาแล้วเนี่ย มันบางทีมันก็ติดอุปสรรคหลายอย่างที่มันตอบไม่ได้ว่าเพราะอะไรนะแต่ว่าในระบบบ้านเราเนี่ยมันทำได้ยากนะครับก็แน่นอนก็เอาใจช่วยนะครับรัฐบาลใหม่ถ้าจะเข้ามาแล้วสามารถผลักดันในการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเหล่านี้เนี่ยซึ่งผมคิดเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะครับอันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับแต่ก็มีเยอะแยะเลยนะครับที่มีการ list กันออกมาถ้าสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถในการที่จะรองรับกับปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้บำนาญก็เป็นอันหนึ่งที่จะต้องรองรับกับปัญหาของ aging population นะครับคือสังคมสูงวัยอันนี้เป็นแค่หนึ่งปัญหาเชิงโครงสร้างที่เรามีแน่นอน นะครับแต่มองไปข้างหน้าแล้วเนี่ย มันก็มีอีกหลายปัญหาเลยนะครับที่กำลังรอเราอยู่เนี่ยก็ต้องเอาใจช่วยนะครับว่าหลายๆอย่างถ้าทำได้จริงนะครับก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอีกประเด็นหนึ่งเนี่ยที่อาจจะพูดถึงกันน้อยนะแต่ผมคิดว่า ต้องลองไปศึกษากันดูคือเรื่องการปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ อันนี้มีการพูดเยอะนะครับตั้งแต่ตั้งนานแล้วล่ะว่าโครงสร้างรัฐวิสาหกิจบางรัฐวิสาหกิจเนี่ยจริงๆเนี่ยไม่ควรจะประกอบธุรกิจแข่งกับเอกชนแล้วเพราะเอกชนก็ทำได้แล้วก็ปล่อยให้เขาทำไปตัวเองก็ควรจะวางมือนะครับเพราะรัฐวิสาหกิจเนี่ยบางทีก็อาจจะสับสนในบทบาทตัวเองนะครับฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เอกชนทำได้แล้วและยินดีที่จะทำและมีความแข็งแรง รัฐก็ต้องค่อยๆถอยออกมาแล้วก็กลับไปขึ้นไปเล่นเป็นผู้ควบคุมกติกา ควบคุมนโยบายมากกว่านะครับเนี่ยการศึกษาเหล่านี้เนี่ยมันมีการทำแล้วตั้งแต่สมัย ที่มีการทำสภาปฏิรูปแห่งชาติเหล่านั้นก็มีการศึกษามาเยอะแยะไปหมดนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะคือถ้าเราสามารถแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับหรือไม่ก็การสร้าง growth engine ใหม่ๆให้กับประเทศ แน่นอน พอครั้งนี้เนี่ยมันเป็นครั้งของการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลเลยเนี่ยหลายคนก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะครับว่าและนโยบายที่ 8-9 ปีที่พยายามจะทำกันขึ้นมา พอเปลี่ยนขั้วแล้วเนี่ยจะถูกถอยหลังไหมอย่างเช่นสมมติ EEC ยกตัวอย่าง EEC ก็พยายามที่จะ สร้างพื้นที่ใหม่นะครับเพื่อเป็นพื้นที่การเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็พยายามจะ introduce ธุรกิจ S curve ใหม่ๆเข้ามานะครับแต่โอเคมันก็ยังไปไม่ไกลมากนะครับ ก็อยู่ที่ว่าแล้วรัฐบาลใหม่เนี่ยจะเข้ามาสานต่อหรือไม่สานต่อถ้าไม่สานต่อก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับเนี่ยก็ต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆฉะนั้นพอมันเกิดการเปลี่ยนขั้วอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเสี่ยงครับที่ผมไม่ได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าทำไมตลาดทุนวันนี้ก็ยังลังเลอยู่เพราะยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่า บางอย่างที่รัฐบาลที่ผ่านๆมาทำเอาไว้เนี่ยมันจะถูกเปลี่ยนนโยบายหรือเปล่าด้วยนะครับแต่แน่นอนถ้าสามารถทำเรื่องของการปรับเปลี่ยนโครงสร้าง แก้ปัญหาที่เชิงโครงสร้างได้แก้ปัญหาระยะยาวของประเทศเนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นสิ่งที่ดีเลยมันจะทำสร้างฐานที่มั่นคงให้เราสามารถโตขึ้นไปได้อีก step หนึ่งครับ
โจทย์ของประเทศไทยนี่ก็มีหลายโจทย์เยอะแยะอยู่แล้วนะครับไม่ว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลก็ตามก็คือหนึ่งเราก็สังเกตเห็นว่าเศรษฐกิจไทยของเราเองเนี่ย ก็จะโต ต่ำกว่า potential ของเรา ส่วนหนึ่งก็คือ สังคมเราก็อาจจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น อัตราการเติบโตอะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ โดดเด่นเหมือนในอดีต เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องหาวิธีทำไงให้ประเทศไทยเนี่ย ดึงดูดนักทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนเยอะขึ้นเพื่อที่จะกระตุ้นให้เศรษฐกิจภายในเนี่ยมันโตได้นะครับ อย่างหนึ่งที่จะต้องหลีกเลี่ยงก็คือเรื่องของความวุ่นวายทางการเมืองเนี่ยเพราะพวกนี้มันจะทำให้การลงทุนจากต่างชาติเนี่ยหายไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ย รัฐบาลใหม่ก็ยังต้องช่วยส่งเสริมอะไรก็ตามที่ประเทศไทยเนี่ยทำได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือการท่องเที่ยวแบบ medical tourism นะครับหรือว่าส่งเสริม EV อย่างที่ผ่านมาเราก็ทำได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องมีอุตสาหกรรมที่เรา โฟกัสหน่อยนะครับคือจะเอาแบบหลายๆอย่างไม่ได้นะครับแล้วก็เราคงต้องดูว่าการลงทุนในอะไรที่ มันจะช่วยเสริม infrastructure อะไรที่มันจะช่วยเสริมให้ ความสามารถในการแข่งขันของเราเนี่ยดีขึ้นเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะค่อนข้างเจอ ปัญหาไปเยอะอย่างช่วงโควิดเราก็อาจจะสะดุดไปช่วงหนึ่งนะครับนอกจากนี้หนี้สาธารณะของเราก็เริ่มสูงแล้วนะครับตอนนี้ประมาณ 61% เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะใช้จ่ายเกินตัวอะไรก็อาจจะลำบากเพราะฉะนั้นการที่พรรคการเมืองต่างๆไปสัญญาอะไรต่างๆไว้เยอะแยะเนี่ย ว่าจะใช้เงินตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเนี่ย ผมคิดว่าคราวนี้ก็คงต้องดูความเป็นไปได้ในทางปฏิบัติด้วยว่าสามารถจะทำได้แค่ไหนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยทำไปใช้เงินอ่ะมันผมคิดว่ามันไม่ยากครับ แต่ว่าจะหาเงินมาเติมเนี่ยยังไงให้มัน นะครับเพราะถ้าเงิน ถ้า debt ของ public debt ของเราขึ้นไปใกล้ ceiling ที่ 70% แล้วเนี่ยวันหน้าถ้าเกิดมีวิกฤตอะไรขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลก็จะ แก้ไขอะไรลำบากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องเดินด้วยความระมัดระวังนิดนึง
ถ้าตอนนี้ดูยาก ผมว่าต้องตั้งให้ได้จริงๆก่อน พอตั้งเสร็จก็ต้องดูว่านโยบายเป็นยังไงเอื้ออำนวยกับธุรกิจมากน้อยแค่ไหนหรือจะกลับหรือจะกลายเป็นแบบเป็นแนวสังคมนิยมหน่อยๆหรือว่าแนวสวัสดิการหน่อยๆอะไรซึ่งพวกเนี้ยจริงๆแล้วไม่ค่อยถูกกับตลาดหุ้นเท่าไหร่ตลาดหุ้นเนี่ย ต้องยอมรับว่าเขาเป็นทุนนิยม ชอบทุนนิยมจ๋าๆใช่ไหม แต่ว่าเราก็ต้อง balance กันแต่ถ้าเราไปแรงเกินไปเนี่ยถ้าพรรคบอกว่าจะลุยเลยจะทำอย่างนี้ไปอย่างนี้ ในช่วง4 ปีโอ้โหก็บอกโอ้ยงั้นปรับตัวไม่ไหว อย่าเพิ่มเงินเดือนสมมุติว่าจาก300เป็น450โอเคมันก็ทำให้คนระดับล่างขึ้นมาเขาก็มีรายได้พุ่งพรวด แต่อย่าลืมว่าไอ้คนที่ค้าขายก็บอกว่าถ้าปรับอย่างนี้เราสู้ไม่ได้เพราะเรา ไม่สามารถขึ้น
ขึ้นราคา
ค่า สินค้าได้ยิ่งเป็นส่งออกเนี่ยเป็นขึ้นยังไงส่งออกมันต้องแข่งกับทั่วโลก ถ้าคุณแพงคุณขายไม่ได้อีกหน่อยเขาก็ปลดคนงาน เศรษฐกิจก็ไม่โตเพราะว่าคุณไทย450แต่คนทำงานได้น้อยลงเพราะโรงงานมันปิดตัวถูกไหมมันก็ไม่ได้อะไร เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูกันต่อไปเอาไปอย่างนี้ผมก็ไม่อยากจะ discourage ว่าเฮ้ยแย่ถ้าคุณทำอย่างนี้เจ๊ง แต่บอกให้ฟังว่าประวัติศาสตร์มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยเช่นสมัยก่อนเนี่ยลาตินอเมริกาก็เป็นประเทศ ทุนนิยมเสรีค่อนข้างมากแต่ต่อมาเนี่ยมันเข้าไปวงจรที่เรียกว่ากลายเป็นฝ่ายซ้าย เวเนซุเอลาชิลีช่วงหนึ่ง หลายหลายประเทศในลาตินอเมริกาเดี๋ยวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นแนวซ้ายหน่อยๆแล้วทุกประเทศที่เป็นซ้ายหน่อยๆที่กลายเป็นซ้ายเวเนซุเอลานี่ซ้ายจัด ประเทศล่มเลยล่มจมคือไม่มีเงินเพราะว่า ต่างชาติไม่เข้าต่างชาติถอนหมดเพราะไปยึดที่เขายึดโรงงานกลั่นน้ำมันโรงคืออะไรของต่างชาติยึดเลยเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้พวกเนี้ยไปขูดรีด คนเวเนซุเอลาสูบน้ำมันมาแล้วเราไม่ได้แค่ค่าแรงเราไม่เหลืออะไรยึดเลย พอยึดเสร็จก็บอกถ้ายึดแกก็ทำเองแล้วกัน ก็ทำไม่ได้พอทำไม่ได้ขายไม่ได้ก็เจ๊งโดน sanction อีก ก็เลยเจ๊ง หลายประเทศมากๆเป็นอย่างนี้หมดแล้วก็ไม่รู้กลับยังไงเพราะว่าพอให้ไปแล้วเนี่ยมันคืนไม่ได้คุณให้ benefit ไปแล้วให้บอกว่าปีเดือนละ1,000คุณไปลดไม่ได้ใช่ไหมบอกว่าให้ทุกคน อายุเท่านั้นเท่านี้เดือนละ1,000เดือนละ3,000ให้ไปแล้วลดไม่ได้ แต่พอตอนหลังๆเนี่ยภาษีไม่มาอย่างเวเนซุเอลาเนี่ยตอนหลังๆเนี่ยขายน้ำมันราคาลงโน่นนี่โดน sanction ขายน้ำมันไม่ได้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปให้ก็ต้องกู้เงินต้องพิมพ์แบงค์ไปให้ พอพิมพ์แบงค์ไปให้แบงค์ก็ไม่มีค่า ก็ประเทศก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้จะหลุดยังไง ไม่มีใครมาทุบโต๊ะบอกเอาคืนให้หมดไม่ได้เพราะไม่มีใครเลือกประชาชนไม่ยอมรับว่าเขาเคยได้แล้วคุณไปลดครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะต้องไปดูว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงครับ